ต่อไปจะมีศัตรูแบบไหนอีกก็เข้ามาได้เลย จะจัดการในครั้งเดียว แม้ว่ามันจะลำบากแต่เพื่อสมบัติข้าจะผ่านมันไปให้ได้ ข้าจะช่วยเจ้าเองน้องชาย เจ้าไม่จำเป็นต้องสู้อีกต่อไป เรื่องสมบัติที่ต้องการ พวกเราเอลด้าเจ็ดศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้พวกเจ้าโดยตรง ว้าว นี่คือสมบัติเอลด้าใช่หรือไม่ อาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ได้รับการรักษาทั้งหมดแล้ว ข้ารู้สึกว่าพลังของข้าแข็งแกร่งขึ้น ขอแสดงความยินดีกับลูกหลานของท่านที่ได้รับสมบัติของเอลด้า ภารกิจที่ 4 สำเร็จแล้ว ระบบจะให้รางวัลแก่ท่าน การบ่มเพาะเพิ่มขึ้น เฉินส่วนทะลวงไปสู่ขอบเขตจักรพรรดิเต๋าขั้นที่ 8 ท่านได้รับโอกาสสุ่มรางวัล1ครั้ง ท่านต้องการใช้เลยหรือไม่ เจ้าพวกนั้นทำภารกิจเสร็จเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมรู้สึกว่าเร็วจัง ดีมาก ผู้เฝ้าสุสาน พวกเราได้รับสมบัติแล้ว โปรดปล่อยพวกเราออกไป นี่คืออะไร พอแล้ว พอแล้ว ร่างกายข้าทนไม่ไหวแล้ว ร่างอรหันต์ของข้ารับพลังแบบนี้ไม่ได้ พวกเขาพยายามจะฆ่าเราโดยการถ่ายโอนพลังวิญญาณงั้นหรือ ฉันกำลังจะตาย พี่ คนกลุ่มนี้เก่งมากและพวกเขาจะต้องตายในเร็วๆนี้ เฮ้ย เจ้าพวกหมาเฒ่าเอลด้า พวกเจ้าลืมกฎเหล็กข้อแรกเมื่อ100,000 ปีที่แล้วที่ได้ถูกกำหนดขึ้นแล้วหรือไม่ เอ๊ะ ใครพูดกัน กฎเหล็กข้อแรกเกิดขึ้นเมื่อ100,000 ปีที่แล้ว ฉันจำได้ว่ามันคือ เจ้ายุ่งกับเฉินซวนได้ แต่พวกเจ้าไม่สามารถทำร้ายลูกหลานของเฉินซวนได้ อันนี้แหละ ใช่ใช่ นี่หมายความว่าถ้าเจ้ายั่วยวนเฉินซวน เฉินซวนอาจกลัวว่าเจ้าจะฆ่าเขา ใช่ แต่ถ้าทำร้ายลูกหลานของเขา จากนั้นเฉินซวนจะกลายเป็นจักรพรรดิซวนเทียนผู้อยู่ยงคงกระพัน และเขาจะไม่ปล่อยเจ้าไปไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครก็ตาม ฮ่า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 เจ้ายังไม่รู้อีกเหรอว่าพวกเขาเป็นคนของใคร จักรพรรดิแห่งสวรรค์ เดี๋ยวก่อน ฉันจำได้แล้ว พลังตอนนั้นด่านทดสอบแรก พวกเขาเป็นลูกหลานของจักรพรรดิสวนเทียนหรือนี่ ฉันขอโทษจักรพรรดิสวนเทียน ฉันรู้ว่าท่านกำลังปกป้องลูกหลานตัวเอง แต่ท่านไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ได้โปรดอย่าหยุดพวกเรา ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยพวกเขา แต่ข้ามาที่นี่เพื่อดูเหล่าคนที่ไล่ล่าฉันถึง3 วัน 3 คืนเพราะวัตถุดิบรองก้นหม้อไฟ อ้อ มันเจ็บปวดมาก เหมือนว่ากำลังจะตาย มันยังจำเรื่องเมื่อ100,000 ปีตอนนั้นได้อยู่อีกเหรอ เห็นได้ชัดเลยว่าแกกำลังพยายามหาข้ออ้างปกป้องลูกหลานตัวเอง นั่นคือ ท่านบรรพบุรุษ อาจารย์ท่านยังไม่ตาย เอ๊ะ เมื่อกี้เจ้าพูดว่าบรรพบุรุษเหรอ อะไรนะ ทำไมเจ้าสองคนถึงเรียกบรรพบุรุษของข้า ผายลมเถอะ นี่คืออาจารย์ของฉัน และทำไมเจ้าถึงเรียกอาจารย์ข้าว่าบรรพบุรุษ นี่มันบรรพบุรุษของฉันชัดๆ นี่มันบรรพบุรุษของเฉินชัดๆ บรรพบุรุษลืมบอกอันที่จริงพวกเจ้าเป็นครอบครัวเดียวกัน ชิงเผิงเป็นพี่ใหญ่คนแรกของพวกเจ้าที่หายไปหลายปี อะไรนะ พวกเราคือครอบครัวเดียวกันเหรอ <laughs> ข้าขอโทษพี่ชายชิงเผิง ฉันชื่อ หลัวชิงเชิง ขอโทษที่ข้าเคยหยาบคายกับพี่มาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮ่าฮ่าบรรพบุรุษบอกว่าข้าเป็นพี่ชายรอง เจ้าเป็นน้องชายของข้า ฮ่า แกเป็นพี่ชายของข้าจริงๆหรอ ข้ารับไม่ได้ จักรพรรดิสวนเทียนข้าจะบอกเจ้าอีกครั้ง ไม่รู้ว่าเจ้ากำลังปกป้องอะไรอยู่ ฉันแนะนำให้หยุด เอ๊ะ ใช่ อย่าบอกนะว่า ข้าเกือบลืม ขอโทษ ขอโทษ ฮึยังดีที่ยังรู้ ทำตามกฎสินะ ข้าควรจะส่งพวกเจ้าไปพบยมบาล เฉินฟวนหยุดนะ พวกเรายังตายไม่ได้ เราไม่สามารถ จักรพรรดิสวนเทียนโปรดหยุด ความแข็งแกร่งของพวกเจ้ายังแข็งแกร่งไม่พอ ทำไมพวกเจ้าถึงไม่รอฉัน พลังนี่มันเหมือนกับเจ้านั่นที่ต้าโจ เป็นแกอีกแล้วเหรอ จะฆ่าข้าไม่พอยังกล้าที่จะทำร้ายลูกหลานของข้าอีก ไม่จักรพรรดิสวนเทียนตอนนั้นที่ต้าโจไม่ใช่ข้า เตือนโฮสสิ่งมีชีวิตนี้ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ต้าโจ และสิ่งมีชีวิตนี้ไม่สามารถฆ่าท่านได้ ไม่ใช่นั้นหรอ ข้ารู้ว่าตอนนี้ท่านกำลังสับสนเกี่ยวกับข้า แล้วให้ข้าได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตกลงเรามาคุยกัน เรื่องนี้ต้องเริ่มตั้งแต่ล้านปีที่แล้ว ข้าชื่อหลงใหม่ และข้าเกิดในทวีปนี้เมื่อหลายล้านปีก่อน หน้าที่ของข้าคือการอธิษฐานขอพรจากสรรพสัตว์ในภูมิภาค การมีอยู่ของข้าในเวลานั้นทำให้ทวีปหงเหมิงเต็มไปด้วยพลัง แต่หลังจากที่มนุษย์ค้นพบพลังของสายเลือดมังกร ทุกๆสิ่งคือเปลี่ยนไป เผ่าพันธุ์มนุษย์ใช้พลังของสายเลือดมังกรเพื่อก่อสงครามซึ่งไม่เคยหยุดเป็นเวลาหลายล้านปี แต่ข้าในฐานะผู้สังเกตการแผ่นดินใหญ่ข้าได้เห็นการสังหารมามากเกินไป การฆ่าฟันที่ข้าเห็นมานับล้านปีมันส่งผลต่อจิตใจของข้ามาโดยตลอด ในที่สุดเมื่อ100,000 ปีที่แล้วความคิดชั่วร้ายก็เกิดขึ้นในใจของข้า และมีความคิดที่น่ากลัวที่จะฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนแผ่นดิน ทุกคนต้องตาย เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองทำลายทวีปนี้ฉันใช้ประโยชน์จากความสุขุมของฉัน ข้าได้เรียกเหล่าผู้ทรงสารของข้านั่นคือเอลด้าทั้งหมด และในตอนนั้นข้าส่งพลังส่วนใหญ่ไปให้พวกเอลด้า แต่พลังของข้าแข็งแกร่งเกินไปเพราะพวกเขาทนพลังของข้าไม่ได้ตระกูลเอลด้าเกือบทั้งหมดจึงล่มสลาย แต่โชคดีที่นักปราชญ์ทั้งเจ็ดได้รับพลังของข้าและกลายเป็นร่างวิญญาณที่สามารถผนึกข้าได้ ในท้ายที่สุดหลังจากที่พวกเขาได้รับพลังพวกเขาก็ต่อสู้กับอีกตัวตนของข้าที่ชั่วร้าย จนปิดผนึกแหล่งที่มาของชีวิตของข้าได้สำเร็จและกำจัดความคิดที่ชั่วร้ายของข้าออกไปได้ เพราะข้าสูญเสียต้นกำเนิดแห่งชีวิตทั้งความคิดชั่วร้ายของข้ารวมถึงข้าเองก็กลายเป็นรูปปั้นหิน และตกลงสู่ทะเลสาบที่ต้าโจ และวิกฤตของทวีปจึงได้รับการแก้ไข เรื่องนี้ก็ใกล้ชนจีนแล้วนะครับหากใครต้องการให้ผมทำเรื่องไหนก็แนะนำมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไว้เจอกันตอนต่อไป